สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ้า มากินแกงเห็ดนำกันค่ะมื้อนี้ตั้งกล้องได้นี่เนาะค่ะ เพราะว่าอาหารมันน้อยไปค่ะ อ่ะ โอ้ยแกงเห็ดค่ะ อาหารมีอย่างเดียวนะจ้าพี่น้องความหมาย แกงเห็ดเผาะใส่เห็ดขมยูคาค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ใส่ผักติ้วนำค่ะโอ้ฮ้อนฮ้อน ก็เราบ่ถนัดเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ข่อยก็โง่ ไม่ข่อยคือสิได้ยินอยู่ติเนาะ เสียวแต่น้ำไม้ <laughs> แกงเห็ดจ้าพี่น้อง ใหม่ๆเลยค่ะสร้างมา เห็ดเผาะโล280ค่ะ ฝนก็ลงเม็ดจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สั่งมาอันบ่แม่นโล280เว้าผิดครึ่งโลจ้ะครึ่งโล280เนาะค่ะ แต่ว่าแบ่งไว้ แกงใส่กับเห็ดขมอยู่ค่ะ แบ่งใบแกงให้ผัว มื้อแลงอีกค่ะ ถ้วยหนึ่ง ถ้าในแกงแล้วก็สิได้เครื่องหม้อน้อยอยู่ดอก มาค่ะพี่น้องต่อค่ะกินได้ค่ะว่าที่นี่ แซ่บกิน แบบบ่มีผักเนาะค่ะ เน้นเห็ด แซ่บๆค่ะพี่น้อง สมอยาก สมผักติ้วสมแซ่บดีค่ะ ไอ้ที่มันดำๆนี่บ่แม่นดำเห็ดเด้อค่ะน้ำยานาง ฝนลงเม็ดค่ะพี่น้อง แซ่บ คือพออ่อนดีค่ะ ถ้วยบักใหญ่ <laughs> เมื่อทำช่วง ปั๊มโตข้อยเด้อพี่น้อง กินเบิดบ่เบิดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ปีละเทื่อค่ะพี่น้อง ถ้าขมจักหน่อยสิแซ่บ เขาเจ้าต้มจืดโพดเห็ดขมอยู่ค่ะ ฝนตกพี่น้อง แซ่บคัก ได้บรรยากาศบ้านๆเลยค่ะ พี่น้อง เนี่ย